ความเคารพทั้งหมดวันทยาฮัต มือลง ต่อไปเป็นพิธีสวดมนต์ไหว้พระทั้งหมดถอดหมวก อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ทั้งหมดแถวตรงวันทยาฮัต
สารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผู้บัญชาการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลาง เนื่องในวันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน วันที่ 22 มีนาคม 2568 พี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่าน เนื่องในโอกาสที่วันอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังพี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่าน เนื่องในวันสำคัญนี้ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนถือเป็นกำลังสำคัญที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสนับสนุนภาครัฐ ในภารกิจด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้วยจิตอาสาที่มีความมุ่งมั่น อดทนและเสียสละ ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนที่ประสบภัย การสร้างความปลอดภัยให้กับสังคม รวมถึงการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนได้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน ถึงคุณงามความดีที่ได้เสียสละ อุทิศกำลังกายกำลังใจและความรู้ความสามารถที่มี เข้ามาช่วยเหลือสังคม โดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ใด หรือสิ่งตอบแทนใดๆ ภายใต้อุดมการณ์เมตตา กล้าหาญ ผมจึงขอถือโอกาสนี้ขอแสดงความขอบคุณในนามของรัฐบาล มายังพี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่านทั่วประเทศ ที่ช่วยสังคมให้มีความปลอดภัย ด้วยความตั้งใจ ความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกัน มุ่งประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก จนเกิดเป็นพลังแห่งต้นแบบอาสาสมัครในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข และสร้างคุณค่างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้กับประเทศ สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทั่วประเทศ ประสบแต่ความสุขความเจริญและมีความปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง ประสงค์สิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการ นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผู้บัญชาการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกลาง
อปพรอำเภอ รวมข้าราชการศูนย์อปพรเทศบาลเมืองได้กล่าวรายงานและก็การวัตถุประสงค์การจัดงานครับ
เรียนท่านรณรงค์เทพรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารที่เคารพอย่างสูง กระผมนายดาบตำรวจวิเชียรพรหมจันทร์ รองนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหาร ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยพลเรือน ของเทศบาลเมืองมุกดาหาร ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การจัดกิจกรรมเนื่องในวันอปพร พุทธศักราช 2568 ในวันนี้ ด้วยศูนย์อปพรกลางได้กำหนดวันที่ 22 มีนาของทุกปีเป็นวันอปพร เพื่อเชิดชูเกียรติความสำคัญของอปพร ให้ปรากฏแก่ประชาชนทั่วไป ในปีนี้ศูนย์อปพรจังหวัดมุกดาหารจึงได้ร่วมกับศูนย์อปพรเทศบาลเมืองมุกดาหาร จัดให้มีพิธีอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผู้บัญชาการศูนย์อปพรกลางและพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่ศูนย์อปพรดีเด่นและอปพรดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2568 ตลอดจนพิธีกล่าวปฏิญาณตนของอปพร เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และรักษาความสัมพันธ์อันดีในหมู่สมาชิกอปพรจังหวัดมุกดาหาร บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์อปพรจังหวัดมุกดาหาร มอบรางวัล เชิดชูเกียรติให้แก่ศูนย์อปพรดีเด่นและอปพรดีเด่นพร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่อาสาสมัครป้องกันภัยพลเรือนจังหวัดมุกดาหารตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ศูนย์อปพรเทศบาลเมืองมุกดาหาร รองนายกเทศมนตรีนะครับดาบตำรวจวิเชียรพรหมจันทร์ครับก็เป็นผู้รับมอบครับ ครับลำดับต่อไปเป็นพิธีมอบ เข็มรางวัลเชิดชูเกียรติพร้อมใบประกาศเกียรติคุณ อาสาสมัครป้องกันภัยไฟพลเรือนดีเด่นประจำปี 2568 ปีนี้ได้แก่อปพรสังกัดเทศบาลเมืองมุกดาหารนางสาวสิริขวัญพิเคราะห์สังกัดศูนย์อปพรเทศบาลเมืองครับ เป็นเข็มเชิดชูเกียรติแล้วก็ ประกาศเกียรติคุณจากศูนย์อปพรกลางนะครับ รออำเภอเมืองมุกดาหารได้แก่ นายสมศักดิ์ชาธิภาสังกัดศูนย์อปพรเทศบาลตำบลคำอาหวนครับ ลำดับที่2ได้แก่ ศูนย์อปพรอำเภอดงหลวงนะครับได้แก่นายสิทธาศรีสันสังกัดศูนย์อปพรองค์การบริหารส่วนตำบลชะโนดน้อยครับ ลำดับที่3ครับ ได้แก่อปพรสังกัดศูนย์อปพรอำเภอหนองสูง นายดนตรีวังวงสังกัดศูนย์อปพรเทศบาลตำบลบ้านเป้าครับ ลำดับที่4ได้แก่ศูนย์สังกัดศูนย์อปพรอำเภอคำชะอีครับ นายประดิษฐ์รัตนวงศ์นะครับสังกัดศูนย์อปพรองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านส่งครับ ลำดับที่5นะครับอปพรสังกัดศูนย์อปพรเทศบาลสังกัดอำเภอดอนตาลนะครับได้แก่นายสุรศักดิ์สอนพรหมสังกัดศูนย์อปพรเทศบาลตำบลดอนตาลผาสุกครับ และลำดับต่อไปนะครับอปพรดีเด่นสังกัดระดับเทศบาลเมืองนะครับได้แก่ นางสมรัตน์ชัยศักดิ์ครับ สังกัดศูนย์อปพรเทศบาลเมืองมุกดาหารครับ ลำดับต่อไปครับ นางสาววรางคณาบำรุงสวัสดิ์อปพรดีเด่นสังกัดศูนย์อปพร เทศบาลเมืองมุกดาหารครับ และลำดับสุดท้ายครับได้แก่ นางสาวสุนทราสัจธรรมสังกัดศูนย์อปพรเทศบาลเมืองมุกดาหารครับ ด้านหลังกับหลังหันทั้งพระบรมฉายาลักษณ์ถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับ รอดีเด่น ขอถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นพลังของแผ่นดินว่า ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยชีวิต ข้อ 2ข้าพเจ้าจะร่วมมือกับทางราชการ ด้วยความรวดเร็ว ถูกต้อง และทรัพย์สินของประชาชน ตามนโยบายประชารัฐ รักใคร่สามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ปรองดอง สมานฉันท์ ทำงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ หรือสิ่งตอบแทนใดๆข้อ 4ข้าพเจ้าจะดำเนินชีวิต โดยยึดมั่นในหลักธรรม คำสอนแห่งศาสนา ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป ได้กล่าวให้โอวาทครับ
ท่านรองผู้อำนวยการศูนย์อปพรเทศบาลเมือง มุกดาหาร ท่าน รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหาร ท่านผู้อำนวยการศูนย์อปพรอำเภอเมืองมุกดาหาร ท่านผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดมุกดาหาร ท่านผู้แทนผู้อำนวยการศูนย์อปพรเขต 7 สกลนคร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้มีเกียรติและอาสาสมัคร ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสนะครับมาพบกับพี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับ เนื่องในวันสำคัญของทุกท่าน คือวันอปพร ประจำปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ก่อนอื่นผมขอชื่นชมนะครับ กับศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับที่ได้รับการยกย่อง ให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของสาธารณะ รางวัลที่ท่านได้ก็จะเป็นขวัญและกำลังใจ นะครับให้ท่านได้ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งสืบต่อไปส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นสิ่งที่จะต้องทำให้มาตรฐานการทำงานของท่าน นะครับให้ น้อยไปกว่าเดิม นะครับและพี่น้องทุกท่านนะครับในที่นี้ก็ขอให้ตั้งใจนะครับในการทำงานต่างๆนะครับ ในปัจจุบันนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติ ที่ใดนะครับเราก็จะเห็นภาพนะครับความพร้อมเพรียง ของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับมากกว่า1 ล้านคน นะครับขอให้ท่านมีความภาคภูมิใจที่ท่านนะครับเป็นหนึ่งใน กองกำลังนะครับที่มีความเข้มแข็งที่จะช่วยการกำลังภาคประชาชนที่อาสาเข้ามานะครับ เข้ามาทำงานด้วยใจนะครับในงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับโดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทนแต่อย่างใด นะครับผลจากการทำงานของท่าน ทำให้ประชาชนผู้ประสบภัยนะครับได้รับการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ และใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติสุขต่อไป นะครับ นอกจากอปพรจะมีบทบาทสำคัญในการป้องกันและบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยแล้วนะครับ ก็ยังมีบทบาทสำคัญที่จะช่วยเหลือทางราชการในด้านอื่นๆด้วย นะครับเช่น งานด้านติดตามเรื่องการข่าวต่างๆนะครับงานด้านป้องกันภัยพิบัติ ป้องกันปัญหายาเสพติดราชการทราบ นะครับเพื่อจะเป็นการช่วยกันป้องกันและแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไป นะครับก็ขอชื่นชมทุกท่านมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอถือโอกาสเนื่องในวันอปพรประจำปี 2568 นี้ ขอแสดงความขอบคุณนะครับไปยังพี่น้องทุกท่าน นะครับและก็เป็นกำลังใจ ให้ทุกท่านได้ทำงานในปีนี้และปีต่อไปนะครับอย่างเข้มแข็ง นะครับขอให้ และความผาสุกของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารต่อไปครับขอขอบคุณครับ
ทำความ
จากตำบล
ศูนย์อปพรตำบลนะครับแล้วก็7 ศูนย์ปรอำเภอ1 เทศบาล
นี่จาก ที่ไหน อ๋อ จากเทศบาลครับ
เมืองมุกดาหารนะครับ
โอเคนะฮะดู
แถวที่ 2 ก็จะเป็นหมู่ธงนะครับซึ่งวันนี้รับเกียรติ
เข้มแข็งมากนะ โอเคครับโอ้นะครับท่านเป็นร้อยตำรวจเอกก่อนเกษียณดูทำงานอยู่ที่ไหน
ร34ครับ
อ๋อเหรอครับ เนี่ยอยู่ นี่ท่านเกษียณมากี่ปีละ
7 ปีครับ
อ๋อ ดูยังหนุ่มๆนะครับเนี่ย กำลังฝึกนะครับ ยังช่วยงานได้อยู่นะครับคอยฝึกพวกน้องๆพวกอะไรได้อยู่ โอ้โห อ๋อเหรอ ต้องขอบคุณมากมากนะครับท่านเกษียณแล้วยังมาช่วยงานนะครับ ดูมีระเบียบดูมีวินัยอะไรมาสอนพวกเราได้ โอเคครับอันนี้มุกนะฮะ อันนี้นาสีนวลเนาะคือส่วนใหญ่เจอเมืองอะนะฮะอันนี้อำเภอเมืองเนาะ โอเค อ่า อ่า มีดูนี่จากดงหลวงเนาะผมครับจากดงหลวงมาไกลหน่อยนะครับ โอเคครับช่วยดูเรื่องนั้นหน่อยนะช่วงนี้มีไฟป่าเนาะ
หลังจาก
ของดงหลวง
ท่านประธานได้ตรวจแถวเสร็จเรียบร้อยนะครับ
จะเยอะหน่อย
เราก็จะสั่งทำความเคารพประธานรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นการสาธิต รถ ลูก60แล้วก็รถมอนโต้
ท่านมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ใครอยากจะทดสอบครับขับลูก60ก็ทดสอบได้นะครับวันนี้
นะครับ ดู ท่าทางท่านเนี้ยบมากเลยเนี่ยดูการแต่งกายอะไรต่างๆเป็นอปพรมากี่ปีละ โอ้ สี่ กว่า ตั้ง20 กว่าปีแล้วเนี่ย
ครับขณะนี้ท่านประธานก็ได้ตรวจเยี่ยมกำลังพลของปรที่มาจากศูนย์ปรต่างๆนะครับจากทั้ง7อำเภอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
นะฝากท่านช่วยทำงานต่อนะทำงานมานานแล้ว ดูท่าทางยังแข็งแรงนะครับ
อปพร
ขอบคุณมากนะ
ดีเด่น ใครจะถ่ายรูปบนเวทีก็เชิญนะครับแล้วก็ใครจะชมนิทรรศการหรือขึ้น แต่ละอำเภอก็ถ่ายรูปกับป้ายบนเวทีหรือตรงไหนก็หรือจะถ่ายรูปกับรถก็ตามสบายนะครับ หรือจะรับเอกสารทางด้านโน้นนะครับทางสำนักงานขนส่งนะครับ
เดี๋ยวเราจะโชว์พร้อมๆกันนะครับไม่ให้เสียเวลา โชว์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนอาคารสูงโดยการโรยตัวลงมาปล่องช่วยชีวิต นะครับด้วยรถดับเพลิงอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็จะโชว์รถหุ่นยนต์ดับเพลิงรู60ในการเข้าทำการปฏิบัติการในการระงับเหตุเพลิงไหม้ในส่วนที่เป็นอันตราย ที่ทางเจ้าหน้าที่หรือมนุษย์หรือผู้ปฏิบัติหน้าที่ไม่สามารถที่จะเข้าทำการดับเพลิงในระยะใกล้ได้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันและลดความสูญเสียหรือความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ก็จะใช้รถยนต์หุ่นยนต์ดับเพลิงเข้าทำการระงับเหตุนะครับ
เอาธงศูนย์อปร อำเภอเอาคืนด้วยนะครับ ไม่ได้ถือกลับนะครับ เชิญหัวหน้าดุลต่อครับ
ครับก็ มาแล้วก็อย่าเสียเที่ยวนะครับพี่น้องมาจากศูนย์อปรนอกเขตเทศบาลเมืองนะครับท่านมาสังเกตท่านมาร่วมมาศึกษามาทดลองการใช้อุปกรณ์ในการกู้ภัย ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้สาธิต
บ้านเป้าบ้านเป้าบ้าน
แรกนะครับคนแรกสาธิตลงมาคนแรกครับพี่น้องอปรได้ดูนะครับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในกรณีที่เกิดเพลิงไหม้อาคารสูงเราไม่สามารถที่จะหนีภัยหรือลงมาทางบันไดหนีไฟได้เราจะใช้รถดับเพลิงกู้ภัยอเนกประสงค์นะครับขึ้นทำการช่วยเหลือนะครับโดยยืดไปที่ช่องระเบียงแล้วก็จะลำเลียงผู้ประสบภัยลงมาที่ปล่องช่วยชีวิตนะครับเดี๋ยวคนแรกลงมานะครับคนแรกลงมานะครับโรยตัวลงมาที่ปล่องช่วยชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นการลงมาปุ๊บถ้าอยากให้ไวก็ทำตัวให้จัดระเบียบนะครับหุบแขนหุบขาเข้าแต่ถ้าอยากให้ลงช้าๆก็กางแขนกางขาออกมันก็จะเป็นเบรกในตัวนะครับนี่คือปล่องช่วยชีวิตสำหรับผู้ประสบภัยบนอาคารสูงนะครับความสูงที่ลองวันนี้ขนาดตึก5ชั้นนะครับตึก5ชั้นเราสามารถที่จะยื่นสูงได้ขนาดตึก10ชั้นเท่ากับโรงเรียนพลอยโรงเรียนแกรนได้สบายนะครับลงมาแล้วนะครับผู้ประสบภัยลงมาแล้วนะครับลงมาที่ปล่องช่วยชีวิตนะครับ โอเคครับลงมาด้วยความปลอดภัยนะครับไม่หวาดเสียวครับนะครับถือถ้าตีเป็นเมตรก็ประมาณ45เมตร นะครับวันนี้เราสาธิตเอาขนาดแค่ตึก5ชั้นพอครับหรือหากว่าอยากจะเอา10ชั้นหน่วยใดศูนย์ใดอยากจะทดสอบทดลองได้นะครับ เอาผู้ประสบภัยลงมาหมดหรือยัง โอเค ทำการปฏิบัติการระงับเหตุนะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้เห็นนะครับ เอารถเทรนเก็บหกนะครับ ต่อน้ำรีเลน้ำเข้ารถกู้ภัยเบอร์9แล้วก็ทดสอบลำน้ำยิงปืนนะครับยิงปืนน้ำดับเพลิงฉีดลักษณะกันหมอกกันควันกันความร้อนกัน สารพิษสารเคมีโชว์ให้ทางพี่น้องอปรได้เห็นนะครับ รถลูปนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์ปภเขต 7จังหวัดสกลนครเทศบาลเมืองมุกดาหารประสานสำนักงานปภจังหวัดมุกดาหารประสานขอยืมใช้และมาใช้ ทดสอบแรงดันน้ำแรงดันน้ำต้องพอนะครับ ตุ๊กตาม อัดน้ำแรงๆอัดน้ำแรงๆ ปรับลักษณะเป็นลำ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 ยิงไกลๆสูงๆอัดแรงดันให้สูง นะครับพี่น้องได้เห็นศักยภาพรถยนต์ดับเพลิงลูป60นะครับ อัดขึ้นสูงๆแรงๆ เดินหน้าเดินหน้าหุ่นยนต์เดินหน้าเดินหน้าออกมา เดินหน้า เดินหน้าออกมา เดินหน้าออกมาตรงกลางตรงกลางตรงกลางลานเนี่ย เดินหน้าออกมาเครื่องคลี่สายให้มันตรงๆ นะครับท่านเห็นสมรรถนะหรือยังครับ เป็นรถหุ่นยนต์ลูป60ในการที่จะเข้าปฏิบัติการจุดที่มีความเสี่ยง ไม่จำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่เข้าทำการดับเพลิง ในจุดที่มันมีความเสี่ยงสูงๆนะครับเอาเดินหน้าอีกนิดนึงเดินหน้าอีกได้ไหม ยิงเป็นลำสูงๆ ทดสอบปรับเป็นลำสูงๆยาวๆ ทดลองยิงมุมไกลมุมไกลมุมไกล ตามยิงมุมไกล นี่คือความพร้อมของ ศูนย์อปรเทศบาลเมืองมุกดาหารหรือความพร้อมของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองมุกดาหารเรามีเครื่องมืออุปกรณ์ในการกู้ภัยมีรถดับเพลิงมีรถบรรทุกน้ำมีรถดับเพลิงหอน้ำสูงหรือรถดับเพลิงอเนกประสงค์ สำหรับในการกู้ภัยบนอาคารสูง